สวัสดีค่ะหวยรัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง หวยรัฐบาลไทยออกวันที่16นะคะ รัฐบาลไทย ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ3ตัวและ2ตัวจ้ะ คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาชมจ้า งวดที่แล้วมันก็เข้างวดวันที่1 ตุลาก็เข้าเด่น9ได้พี่น้องเด้อ ก็มา59 8 6 6 5 6 6 5เด่นดีขนาดเลยเด่นมาที่เก้าเด่นให้3ตัวมาที่เก้า มาเบิ่งงวดนี่วะนี่ มันสิเป็นจังใด หวยมันมีเข้ามีหลุดนั่นแหละพี่น้อง9หางเด้อพี่น้อง9หางเด่นที่1กับ2กับ3อันนี้เรามีแค่6 1 7 1ติด2มีไหมติด3มีไหมทางนี้มีนะ2ตัวไม่มี2ตัวมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ติด1อันนี้พูดว่าติด1ให้เด้อไม่รู้ว่ามาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้จ้า หวยก็เป็นเพียงคาดเดาค่ะพี่น้อง อันนี้ติด2ติด3ติด2ติด3 แต่ว่ามันมา2กับ3มันมาเรียงกันอย่างนี้ไม่เอาเด้อ อาจจะเป็นตัวนี้เด้อนี่เด้อ ตัวนี้อันนี้2กับ3นี่ก็2กับ3 2กับ3หมดอาจจะมาตัวนี้เลยนี่ เด่นให้ตัวเดียว เด่นให้ตัวเดียวมาติด6ติด2ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวนี้เด้อ ติด6ติด1ติด2ส่วนมากเด่นมันไม่ค่อยมาด้วยกันเด้พี่น้องอันนี้2กับ3 2กับ3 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 2 4 6อันนี้ก็สูตร6ชุด6หางมันมีสูตร6หาง4หาง8หางด้วยพี่น้อง10หางแค่นี้แหละ20หางก็เคยมีเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าหวยลงเยอะซื้อเอาเองโลดเขาก็สิว่าอีกอะ อันนี้ก็อันละมาเด่นวันที่16หวยก็แค่เพียงเป็นแนวทางค่ะพี่น้อง เอาไหม64ชุด มาโต๊ดนะ64ชุดนี่มาโต๊ดเอาบ่ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ จับตัวเด่นมาชนกันเอาบ่พี่น้อง6หาง รอบนี้เอาไป2 4 6หาง มันมีหลายสูตรด้วยพี่น้องเด้อสูตร4ตัวก็มีสูตร6ตัวก็มี สูตร หลายๆชุดก็มี แต่เราเลือกสูตรน้อยไว้ให้ไม่เอาเยอะ ตัวนี้ก็ให้ตัวนี้อ่ะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ พูดไม่เก่งเหมือนคลิปอื่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเราก็ทำจริงใจกับ FC ทุกท่านค่ะ เรามีตัวไหนดีๆเราก็เอามาลงให้ไม่มีใครหรอกค่ะว่าจะไม่เอาหวยดีมาลงใครๆก็อยากให้ช่องตัวเองเติบโตดังเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้ย เคยเข้ามาหลายสูตรแล้วเด้อเบิ่งยอดหลังเด้อคลิปของคำปินน่ะ เข้า3ตัวตรงก็ยังมีเลย3ตัวตรงก็มีหลายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ2ตัวตรงก็มีหลายคลิป ขอเวลา8 นาทีแค่นั้นแหละพี่น้อง ขอบคุณที่ชมคลิปฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยพี่น้องเด้อ มันมี9หาง เนี่ยสูตรนี้ก็มี9 2 4 6 7 8 9อันนี้แหละ3ตัวโต๊ด1 2 3 4 5 6มันคนละสูตรด้วยนี่พี่น้องเอา3ตัวมาใส่นี่อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีเหมือนกันดิ6 9อันนี้มันมีแต่6 9คือกัน แต่ว่า2 3มันไม่มีเห็นปะ2 3 2 3ไม่มี ตัวนี้แหละพี่น้องตัวเดียวนี่แหละตัวเดียวโคโลโลด สูตรนี้นะสูตรนี้ตัวเดียวนี้ จบคลิปไว้แค่นี้เด้อสวัสดีค่ะ